108 อาชีพวิทย์กีฬามหิดล ครับวันนี้เราก็จะมาพามาพบกับศิษย์เก่าอีกหนึ่งท่านครับท่านนี้แน่นอนครับหนักแน่นอนนะครับจัดหนักแน่นอนเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองเลยนะครับสวัสดีครับช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมก็
ครับ
ชื่อปิยพงษ์ทองเอกนะครับชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับก็เรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยรุ่นที่14นะครับหลักสูตร4ปีวทบน่าจะรู้สึกจะวทบ
อ่า
ก่อนรุ่นสุดท้าย ครับก่อนจะมีสายศิลป์นะครับอาจารย์ที่จำได้
อ๋อครับ
ครับ
อืมครับอ๋อก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะรุ่นก่อนสุดท้าย
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงนะครับ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
ก็จริงๆแล้วอาร์มก็ผมว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยนะแล้วก็ทำไมถึงเลือกมาเรียนนะวิทยาศาสตร์การกีฬามหิดล
ครับก็ณตอนนั้นก็คือจริงๆที่ผมเลือกคณะที่เราผมจัด priority ก็คือตอนแรกอะไม่ได้เลือกวิทย์กีฬาเป็นอันดับแรกๆครับอาจารย์
ครับ <laughs> เราทาย
แล้วก็คือณตอนนั้น
<laughs> เอาพูดเราพูดเรา
ไม่เลือกเป็นอันดับแรกๆก็คือเราคิดว่า ภาพกว้างในเรื่องของการจะต่อยอดในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิดในเรื่องของพวกคณะบริหารหรือรัฐศาสตร์รับราชการนู่นนี่นั่นนะครับอาจารย์
ครับ
แต่สุดท้ายจริงๆแล้วไอเนี่ยครับตอนพอ ตัดสินใจมาเลือกวิทยาศาสตร์การกีฬาเพราะว่าเลยเรามีอาชีพติดตัวคือเป็นนักกีฬาครับอาจารย์
อือฮึ
อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่าใช่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วก็
ว่ายน้ำ อือฮึ อ่าฮะ
รู้สึกว่าเราน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเข้าไปเรียนคณะเนี้ยเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นตัวเราด้วย
ครับ
ไอ้คณะที่ผมเลือกเป็นอันดับแรกๆมันอาจจะ เลือกเพราะว่าอยากไปทำงานต่อ
อืม
ในแบบภาพกว้างอะไรอย่างเงี้ยหางานง่ายโดยณจุดนั้นที่ผมคิดนะครับ
ครับ ครับ
มันก็อาจจะไม่ใช่ตัวเองแต่เราก็เลย ติดสอยห้อยท้ายในเรื่องของวิทย์กีฬาเนี่ยที่ เป็นอันดับอาจจะไม่ได้อันดับต้นๆอย่างเงี้ยครับอาจารย์ก็
ครับ
เลยเลือกวิทย์กีฬาไปด้วยแล้วสุดท้ายตอนนั้นก็มีเพื่อนที่ชักชวนไปสอบตรง
อืม อ่าฮะ
สอบตรงสอบตรงที่วิทย์กีฬาผมก็ไปสอบครับโดยที่ไม่คิดว่าจะติดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ได้แบบว่าตั้งใจตั้งแต่แรกว่าเราจะไปเข้าวิทย์กีฬาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอสุดท้ายก็ไปสอบแล้วก็ติด แล้วก็ตัดสินใจเลือก เรียนวิทย์กีฬาครับอาจารย์
อ่าฮะแล้วเสร็จแล้วเวลาเข้ามาเรียนเป็นยังไงบ้าง
ส่วนตอนเข้าไปเรียนบรรยากาศคือต้องบอกอย่างนี้อาจารย์ ก็ตอนแรกเข้าไปปีหนึ่งอย่างผมว่าคิดว่าน้องๆทุกๆคนก็คิดว่าน่าจะแบบบางคนก็ปรับตัวได้เร็วบางคนก็อาจจะยังปรับตัวไม่ค่อยได้ถูกไหมครับของผมเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ด้วยของผมแล้วส่วนใหญ่ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยหรือไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนะครับแต่ก่อนเนี่ยภาพรวมของคณะเราเนี่ยครับจะส่วนใหญ่น่าจะประมาณ 70%น่าจะเป็น ที่มาจากต่างจังหวัด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ใช่ครับแล้วตอนนั้นผมก็เนี่ยอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็คนส่วนใหญ่ในรุ่นของผมอ่ะคนที่อยู่กรุงเทพอาจจะน้อยอย่างเงี้ยครับเราก็ไปสื่อสารกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนว่าเขาก็จะมีกำแพงของเขาเราก็จะมีกำแพงของเราการสื่อสารการพบปะพูดคุยมันอาจจะยังไม่ธรรมชาติ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ในช่วงแรกๆนะครับส่วนช่วงแบบต่อจากนี้ตั้งปี2ปี3ปี4อะไรเนี้ยเราก็สามารถปรับตัวได้เรื่องของการคบเพื่อนมีสังคมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคณะเรามันก็อยู่แล้วครับอาจารย์หมายความว่ามันมีความเป็น
ครับ
unity มีความเป็นแบบอาจจะโซตัสหน่อยๆแต่ในเรื่องของโซตัสเนี่ยมันจะแฝงในเรื่องของความผูกพันอะไรกันอยู่ครับอาจารย์
อืม
อันนี้ภาพรวมในเรื่องของการสัมพันธ์ในเรื่องของเพื่อนนะครับอาจารย์
ครับ
ถ้าเป็นส่วนเรื่องการเรียนเนี่ยแรกๆก็อาจจะแบบงงเหมือนกันเพราะว่าปีแรกพี่เขาก็มีกิจกรรมเยอะนะตั้งแต่ก่อนคือกิจกรรมมันจะเยอะครับของคณะเรามีการรับน้องมีการประกวดเชียร์ประกวดอะไรอย่างนี้กิจกรรมเยอะแล้วก็พี่พาไปเลี้ยงบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อ่า อืม อ๋อ อ่า
พี่พาไปเลี้ยงบ่อยทีนี้
อืม
เข้าไปในปีแรกเกรดตกโดยที่เอาเราอาจจะแบบโอ้ตกแอบตกใจว่ามันจะแบบร่วงมาได้ขนาดนี้ อาจจะยังด้วยการปรับสภาพปรับ
อ่า ยังปรับตัวยังไม่ได้
สภาพแวดล้อมอะไรปรับตัวเองไม่ได้ครับอาจารย์ในช่วงแรกพอเราเริ่มปรับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มมาปี2ปี3ที่เรามี
ครับ
guideline ที่ดีโดยแบบเราผ่านจากการรับน้องรู้จักพี่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะมีแนวทางในการ ปรับตัวหรือการชี้แนวทางในเรื่องของการวางแผนในการลงเรียนตามวิชาหน่วยกิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเห็นช่องทางหรือลู่ทางในเรื่องของการปรับตัวในการเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับ อืม แล้วเรื่องของการเล่นกีฬาการเรียนมีปัญหาไหมครับ
ในเล่นกีฬากับเรียนคือมาปีหนึ่งจำได้ว่าตอนนั้นมีการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยที่มหิดลเป็นเจ้าภาพมหิดลศาลายาเนี่ยครับเป็นเจ้าภาพก็ปีแรกก็แข่งกีฬาเลยก็ตอนนั้นก็ยังได้เหรียญอยู่ครับอาจารย์
สภาพ ครับ
<laughs> หมายความว่ายังสดๆใหม่ๆอยู่หมายความว่าเราก็ยังไม่ได้ทิ้งห่างจากช่วงมัธยมนะถามว่ามีปัญหาไหมก็ไม่มีนะครับอาจารย์อาจจะแบ่ง part ชัดเจนก็ในเรื่องของการเรียนเนี่ยเราก็ปรับสภาพปรับตัวได้ ณตอนแบบหลังจากปีหนึ่งไปอะไรเงี้ยพอปรับได้มันเราแยก
ครับ
section ชัดเจนแล้วก็เราก็พยายามมอนิเตอร์ให้มันควบคู่กันไปครับอาจารย์
แล้วช่วงของการใช้ชีวิตการเรียนครับเรื่องเรียนเรื่องกีฬาอะไรพวกเนี้ยเรื่องการพบปะเพื่อนๆอะไรพวกเนี้ยมีอะไรแบบพิเศษอะไรมั่งไหม
<laughs> พิเศษบ้างไหมคือมีพิเศษใส่ไข่เลยครับอาจารย์
อ๋อใส่ไข่อ่าเป็นไงเป็นไง
อาจจะอย่างนี้ครับอาจารย์มันจะอาจจะเป็นเรื่องแบบชีวิตจริงนะเพราะว่าด้วยนะตอนเรียนปีหนึ่งถึงปีสี่เราก็จะมีเพื่อนสนิทและในกลุ่มเพื่อนสนิทมันอาจจะแบบในเรื่องของความเป็นเพื่อน
อืม
แล้วก็ความรักใคร่มันค่อนข้างสมบูรณ์
ครับ
มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะอาจจะมีแบบเรื่องกระทบกระทั่งหมายความว่าไปกระทบกระทั่งกับคณะอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่แบบอาจจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ครับ อ่า
เนี่ยครับอาจารย์ก็ด้วยความผูกพันของเพื่อนอันนี้ผมจะสื่อในความผูกพันของเพื่อนเราก็แบบเป็นเหตุการณ์ที่เราเข้าไปช่วยเหลืออะไรเนี่ยจนแบบเรื่องมันเป็นเหตุการณ์เรื่องทะเลาะวิวาทเนี่ยแหละครับอาจารย์
ครับ ใช่ใช่
ข้างข้างนอกมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้การทะเลาะวิวาทที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างแดงขึ้นมาเพราะว่ามันค่อนข้างแบบจะดังนั้นช่วงนั้นก็คือมีเรื่องกับคณะคณะหนึ่งอะไรเงี้ยไม่เอ่ยนะครับแต่น้องๆก็น่าจะรู้
เออ อ่า <laughs> นะ
นะครับอาจารย์
ก็อย่างว่านะอันนี้ก็อยากให้ใช่ไหมเพราะอย่างน้อยที่สุดนะอย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้กับรุ่นน้องนะครับว่าเออณตอนนั้นนะมันก็จริงๆแล้วมันก็ทุกสิ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะแต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดการยังไงนะครับเนาะ
ใช่ครับ ใช่
โอเค
แต่ผมก็คือผมมาณจุดนี้ได้ผมว่าก็มันมีเหตุการณ์อะไรบางเหตุการณ์ณตอนเรียนนะครับมันถึงแบบให้พาชะตาชีวิตลิขิตมาอยู่ณจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนแบบเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราคิดแล้วก็มองย้อนกลับไปมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่เราควรเรียนรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่เรามองกลับไปตลอดอย่างนั้นนะครับอาจารย์
อืม อ่า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับโอเคครับคราวนี้เรามานึกถึงเรื่องงานมั่งเรื่องงาน
ครับ
มีเรื่องการวางแผนหรือว่าเรื่องงานเป็นไงบ้างครับ
ครับ เกริ่นอย่างนี้ครับอาจารย์คือก่อนหน้านี้เราผมจบจากคณะเราเนี่ย4 ปีถูกไหมครับแล้วทีนี้เราก็ผมได้มีโอกาสทำงานที่แรกที่ศิริราชเลยที่มีอาจารย์เป็น
ครับ
manager คนแรกเป็นที่ปรึกษาณตอนนั้น <laughs> ครับก็นะครับได้มีโอกาสได้เข้าไป
อ่าฮะครับ อ่า
ทำงานที่ศิริราชหน่วยงานสร้างเสริมสุขภาพครับ
อืม
ก็ทำงานที่เก่าที่ศิริราชเนี่ยประมาณ12 ปีก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างเริ่มจากคนที่แบบไม่เคยทำงานไม่เป็นเลยตำแหน่งที่เข้าไปทำงานณตอนแรกก็คือนักวิทยาศาสตร์การกีฬาหน้าที่หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้องค์ประกอบในเรื่องของคนที่มาใช้บริการที่ฟิตเนสอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการทำงานของวิชาการบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หลากหลายนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่ให้บริการคนมันก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของเขาเรียกว่าเรียนรู้ของภาษาคนมันสามารถปรับใช้ไปในเรื่องของการทำงานต่างๆได้นะครับว่าการทำงานเข้าคุยหาคนไม่ว่าจะระดับต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าทำงานที่ศิริราชมันก็จะมีคนหลากหลายอาจารย์เพราะว่าที่นั่นก็เปิดรับคนนอกด้วยมีบุคลากรภายในก็จะหลากหลายพอสมควรนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็ได้ประสบการณ์จากงาน ที่ศิริราชเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรทำมาประมาณ12ปีครับก็ทีนี้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ภรรยาผมเนี่ยก็เป็นคนใต้ผมก็ด้วยภาระหน้าที่ทางด้านครอบครัวที่จำเป็นต้องย้ายมาทำงานในจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ด้วยครับคือคณะแพทยศาสตร์สงขลานครินทร์นะครับ
ครับ ครับ
ก็มาทำงานในตำแหน่งตอนแรกเป็นตำแหน่งผู้จัดการศูนย์ออกกำลังกาย
อืม
แล้วตอนนี้ก็มีหน่วยงานเปิดขึ้นมาใหม่คือหน่วยงานสร้างเสริมสุขภาพ
ครับ
โดยปรับตำแหน่งมาให้เป็นหัวหน้างานสร้างเสริมสุขภาพแล้วตอนนี้ครับก็มี
โอ้ ครับ
บุคลากรประมาณ7-8คนเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับเป็นช่วงตั้งไข่หมายความว่าก็พยายามจะสร้างหน่วยงานนี้ให้แบบดูแล
ครับ
บุคลากรในเรื่องของในแง่ของ Health Promotion ให้ครอบคลุมให้ได้แต่นี้ก็เพิ่งเริ่มประมาณยังไม่ถึงปีครับอาจารย์ที่ได้รับบทบาทใหม่ในหัวหน้างานสร้างเสริมสุขภาพที่คณะแพทย์สงขลานครินทร์ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายอาร์มอะนะจริงๆแล้วแต่ก็อย่างที่ว่าครับว่าจริงๆแล้วตัวประสบการณ์หรือว่าองค์ความรู้ของอาร์มก็น่าจะทำตรงนี้ได้นะครับทีนี้อยากให้อาร์มพูดถึงเพราะว่าจริงๆอะถ้าดูจริงๆอะอาร์มแทบจะทำอยู่ในสายของราชการตลอดเลยนะครับใช่ไหมในหน่วยงานของราชการ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อาร์มมีความคิดเห็นยังไงครับเผื่อน้องๆก็ได้จุดประกายให้น้องๆว่าบางคนอ่ะอาจไม่ได้มองในเรื่องของงานราชการเลยนะมองแต่ภาคเอกชนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ลองพูดให้น้องเห็นความแตกต่างหรือว่าชี้ชัดนิดนึงครับว่าระหว่างเอกชนราชการอะไรต่างๆหรือว่าที่อาร์มสัมผัสมาครับ
ได้ครับก็คืออย่างนี้ครับคือ มองย้อนกลับไปณตอนผมที่เพิ่งจบมาใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็บอกได้เลยว่าฟิตเนสก็จะบูมในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้เปิดกว้างในณปัจจุบันณตอนนั้นอาชีพหลากหลายที่คนจบมาจากทางวิทย์กีฬาเนี่ยมันก็จะมีอาชีพรองรับไม่ได้กว้างขนาดนี้เพราะว่าตลาดอาจจะยังไม่ได้เปิดกว้างขนาดนี้ครับอาจารย์ณตอนนั้น ถ้าเทียบกับเอกชนผมก็ตอนแรก ตอนแรกเลยนะครับอาจารย์ผมก็คิดว่าน่าจะไปทำเอกชนแต่สุดท้ายมันมาลงที่ราชการอาชีพในราชการเนี่ย จะบอกว่าที่ผมทำอยู่อาจจะไม่ได้ราชการ100%อาจจะเป็นระบบราชการแต่หน่วยงานพวกนี้อาจจะ ออกมานอกระบบแล้วแต่วิธีการทำงานยังเหมือนราชการอยู่ความแตกต่างของเอกชนกับราชการเนี่ยมันก็ถ้ามองชัดๆเลยมันก็จะแตกต่างในเรื่องของการเรื่องของกฎระเบียบซะส่วนใหญ่แต่ข้อแตกต่างในเรื่องของการทำงานเนี่ยจริงๆการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรัฐบาลหรือเอกชนเนี่ยการทำงานถ้าเรามีจุดมุ่งหมายคล้ายๆกันหมายความว่าอย่างเช่นอาชีพของผมนะครับ มันเกี่ยวข้องกับอาชีพบริการอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องมอนิเตอร์ในเรื่องของการให้คนมาใช้บริการในศูนย์ถูกไหมครับมันก็จะไม่แตกต่างมากกับเอกชนเพราะเอกชนส่วนใหญ่ที่คนจบวิทยาไม่เป็นเทรนเนอร์หรือก็
ครับ
เป็น personal trainer หรืออาจจะไปประกอบอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนที่เขาต้องดูแลพวกคนไข้อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์จริงๆว่าถ้ามุ่งหมายในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยถ้าเรามีจุดเป้าหมายและจุดประสงค์ที่ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของงานตั้งใจและทำให้มันออกมาในเรื่องของให้มันสมบูรณ์และประสบความสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยครับอาจารย์มันจะประสบการณ์ทางเอกชนและราชการเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันมากแต่แตกต่างในเรื่องของระบบแค่นั้นเองอาจารย์
อืม ครับ อืมโอเคครับก็ตรงนี้ก็อย่างน้อยให้เป็นแนวทางกับน้องๆเผื่อว่าเออบางคนอาจจะไม่เคยมองเลยในเรื่องของว่าภาครัฐบาลใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี้ยในราชการก็มีสายงานพวกนี้เยอะนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะโตได้เนี่ยเติบโตได้จนถึงแบบเท่ากับอาร์มด้วยนะครับหรือว่าในอนาคตอาจจะมีตำแหน่งอะไรที่ว่างหรือเยอะมากกว่านี้อีกนะครับอันนี้อยากให้อาร์มพูดถึงช่วงท้ายนะครับลองพูดถึงในเรื่องของการใช้องค์ความรู้ครับในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬากับตัวอาร์มกับคนที่
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ใกล้ใกล้ตัวหรือรวมถึงประเทศชาติครับมีใช้อะไรบ้างครับ
เอาคำถามแรกนะครับถ้าเป็นในเรื่องของใกล้ตัวผมเองเลยคือณปัจจุบันที่ผมย้ายมาเนี่ยผมก็ยังเป็นกีฬาของมหาวิทยาลัยอยู่หมายความว่าตั้งแต่มหิดลแล้วผมก็แข่งกีฬาบุคลากรให้มหิดลเนี่ยประมาณ10กว่าปีก็พยายามทำเหรียญทำอะไรให้ทุกปีก็มันจะคือเราจบมาทางนี้มันก็ห่างไม่ได้หมายความว่าทุกๆอย่างที่เราปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการงานเนี่ยในส่วนหนึ่งที่ในเรื่องของการใช้วิทย์กีฬาเข้ามาเนี่ยก็คือการไปแข่งขันกีฬาบุคลากรของตัวเองนะครับเราก็ใช้องค์ความรู้ประกอบเนี่ยครับในสิ่งที่เราเรียนมาก็สามารถพัฒนาในเรื่องของทักษะในเรื่องของการซ้อมการอะไรที่เรามีองค์ความรู้เพื่อไปแข่ง
ครับ ครับ อืม
ในเรื่องของกีฬาบุคลากรที่เรารับบทบาทณตอนนั้นอยู่ในส่วนนั้นของตัวเองนะครับถ้าส่วนในระดับองค์กรหรือระดับประเทศชาตินะครับผมจะรวบเป็นทีเดียวก็คือโดยตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์กีฬาหรือการจบจากคณะนี้มาคือมันสามารถพัฒนาในเรื่องของศักยภาพคนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับคนทำงานที่จะไปพัฒนาในเรื่องของประเทศหรือพัฒนาในเรื่องขององค์กรเนี่ยส่วนหนึ่งเลยต้องมาจากพื้นฐานจากการมีร่างกายที่แข็งแรงและส่วนหนึ่งของร่างกายที่แข็งแรงมันก็จะหนีไม่พ้นในเรื่องของพื้นเพในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาครับอาจารย์อย่างผมก็มีหน้าที่นะตอนนี้พอขึ้นมาเป็นหัวหน้าแล้วก็ได้รับโปรเจกต์อะไรมากมายที่เกี่ยวกับสุขภาพผมในการดีไซน์โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยผมก็หนีจากห่างไม่ได้เลยจากวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ต้องมานำมาองค์ความรู้ศาสตร์ต่างๆของวิทยาศาสตร์กีฬามาปรับใช้ในเรื่องของกิจกรรมหรือโครงการเพื่อสุขภาพให้บุคลากรแล้วก็บุคลากรที่เขาได้รับในเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยเขาก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่ต่ออย่างผมอยู่ในคณะแพทย์เนี่ยผมก็ได้รับมีการ
ครับ ครับ อืม ครับ
train การสอนในเรื่องของสุขภาพกับพวกหมอถูกไหมครับเพราะว่าบางอย่างศาสตร์บางอย่างเนี่ยพวกอาจารย์แพทย์บางอย่างสำหรับวิทย์กีฬาเนี่ยเขาก็จะไม่รู้นะครับบางอย่างไม่รู้จริงๆเลยเขาต้องอาศัยกลุ่มคนอย่างพวกเราเนี่ยครับไปค่อยคอยคำแนะนำในเรื่องของความรู้ต่างๆแล้วเขาสามารถทำให้ตัวเขาเองแข็งแรงและสามารถไปต่อยอดเพื่อไปรักษาดูคนไข้หรือไปทำโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาองค์กรหรือประเทศได้ครับอาจารย์
ครับ ว้าวนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้ถ้าน้องๆได้ยินตรงนี้นะครับหรือว่าคนที่สนใจด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับได้ยินตรงนี้นะครับก็อย่างน้อยก็น่าจะเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้นะครับว่าจริงๆแล้วโอ้สายเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่าการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยในอนาคตหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยเป็นอะไรที่คนทุกคนยอมรับแล้วก็มีความสนใจกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือมันเป็นประโยชน์กับภาพรวมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพองค์รวมอะไรต่างๆนะครับ
ครับอาจารย์ ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็น่าจะต้องขอขอบคุณนะครับอาร์มมากๆเลยที่ได้สละเวลานะครับในเรื่องของการแชร์เรื่องของประสบการณ์ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหนึ่งในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับอาร์ม
ได้ครับอาจารย์ยินดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับอาร์มเยี่ยมมากครับ
ครับครับครับอาจารย์ขอบคุณมากครับยินดีครับ
ครับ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 
สวัสดีครับ